ครับดูต่อตัวอย่างที่ แปด นะครับ จากที่เราได้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันพหุนามฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับแล้วก็ในลักษณะที่ฟังก์ชันมีการคูณหารนะครับแล้วก็คอมโพสิตนะครับ ตัวอย่างตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการทำข้อสอบนะครับ แพท หนึ่งนะครับแล้วก็ข้อสอบเจ็ดวิชานะครับแล้วก็จะฝึกให้นักเรียนเข้าใจความหมายและเข้าใจคุณสมบัติเกี่ยวกับเรื่องการคูณการหารนะครับของฟังก์ชันแล้วก็กับการหาอนุพันธ์นะครับพร้อมในเรื่องของพวก composite function ด้วยนะครับ ถ้ามีส่วนไหนที่นักเรียนไม่ทันนะครับนักเรียนอาจจะใช้วิธีการ rerun ดูหลายๆรอบนะครับแล้วก็พร้อมกับทำแบบฝึกหัดประกอบไปด้วยนะครับ โอเคกำหนดตัวอย่างที่ แปด นะครับว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน f(x) นะครับโดยมี f สอง เท่ากับลบสามแล้วก็มีฟังก์ชัน gx นะครับโดยมี g สอง เท่ากับหนึ่ง f prime สอง เท่ากับสี่นะครับ g prime สอง เท่ากับห้าจงหาค่าแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับอย่างข้อแรกกำหนดฟังก์ชัน hx นะครับเกิดจาก ห้า คูณฟังก์ชัน fx บวกกับฟังก์ชัน f คูณกับฟังก์ชัน g นะครับเขียนสัญลักษณ์แบบนี้หมายถึง fx คูณกับ gx นะครับจงหาว่า h prime สอง เท่ากับเท่าไหร่นะครับข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับก็ใช้วิธีการหาอนุพันธ์นะครับของ h prime x นะครับกลุ่มแรกนั้นไม่มีปัญหาสามารถดึงค่าคงตัวห้าออกมาได้แล้วก็อนุพันธ์ f นะครับซึ่งเราไม่รู้ฟังก์ชันจริงๆเราก็เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ f prime x นะครับ ส่วนในกรณีที่เป็นการหาอนุพันธ์ระหว่างผลคูณสองฟังก์ชันนี้ก็ใช้สูตรการหาอนุพันธ์ผลคูณก็คือ พจน์หน้า f prime x คูณกับ diff พจน์หลังโดยการเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์คือ g prime x นะครับบวกกับพจน์หลังก็คือ gx อนุพันธ์พจน์หน้าก็คือ f prime x อันนี้คือ diff ฟังก์ชัน f คูณกับฟังก์ชัน g นะครับแต่เราต้องการหาหาค่า h prime สอง ก็แทน x ด้วยสองลงไปก็จะได้เป็นห้าคูณกับ f สองนะครับ f prime สอง บวกกับ f สองนะครับคูณไม่ใส่วงเล็บแล้วนะคูณกับ g prime สอง บวกกับ g สองนะครับคูณกับ f prime สอง ก็แทนค่าที่โจทย์กำหนดให้ลงไปนะครับ ก็จะได้เป็นห้าคูณกับ สี่นะครับบวกกับลบสาม คูณกับ g prime สองซึ่งมีค่าเท่ากับห้านะครับ บวกกับ g สองที่มีค่าเป็นหนึ่งคูณ f prime สองมีค่าเป็นสี่ นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบลบสิบห้าได้ห้าบวกสี่เป็นเก้า นะครับก็จะได้ค่า h prime สองก็คือเก้า นะอันนี้ก็ใช้สูตรอนุพันธ์ผลคูณนะครับ ข้อ สองกำหนดฟังก์ชัน hx เช่นเดียวกันนะครับกำหนดฟังก์ชัน y นะครับ เท่ากับ square root ของ x คูณ fx บวกกับ gx นะครับ เนื่องจากฟังก์ชัน square root x ตัวนี้มี x เป็นตัวแปรนะครับ ดังนั้นเราจะมองว่า square root x ตัวนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันคูณกับฟังก์ชัน f ดังนั้นในส่วนข้างหน้านี้เราจะต้องมองเป็นแบบฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชันคูณกันนะครับ ก็ใช้สูตรในการหาอนุพันธ์ผลคูณนะครับ บวกกับ gx อันนี้ก็แยกหาอนุพันธ์ได้เลย แล้วก็จับมาบวกกัน โอเคนะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า dy by dx นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับพจน์หน้า ก็คือ square root x นะครับ คูณกับอนุพันธ์พจน์หลังก็คือ f prime x บวกกับพจน์หลังก็คือ fx อนุพันธ์พจน์ด้านหน้านะครับ ก็คืออนุพันธ์ square root x เทียบกับตัวแปร x นะครับ บวกกับอนุพันธ์ g นะครับ อนุพันธ์เสร็จเรียบร้อยเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ g prime x นะครับ ทีนี้มาดู diff x กำลังสองได้อะไรอ่าโทษที diff square root x นะครับ โดยเรามองเป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับอ่าได้เป็น square root x คูณกับ f prime x นะครับ บวกกับ fx คูณกับอนุพันธ์ square อนุพันธ์ square root x นะครับ หรือ x กำลังหนึ่งส่วนสองก็หนึ่งส่วนสองคูณข้างหน้า จากเดิม x กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ เราลบด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับ g prime x จะจัดรูปหรือจะแทนค่าเลยก็ได้นะครับได้เป็น square root x คูณกับ f prime x นะครับ แล้วก็มาบวกกับ fx คูณกับหนึ่งส่วนด้วยสอง จากเดิม x กำลังหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งเลขชี้กำลังส่วนตรงนี้เป็น x กำลังลบหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็มาคูณที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งส่วนสอง x กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ทั้งหมดนี้คูณ fx แล้วก็บวกกับ g prime x นะครับ ต้องการหาค่านะครับ เมื่อ x ของเราเป็นสองนะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็แทนค่าลงไป ดังนั้น dy by dx นะครับ ในขณะที่ x เท่ากับสอง ค่าก็จะได้เป็น square root สอง คูณกับ f prime สอง บวกกับ f สอง นะครับ คูณกับหนึ่งส่วนด้วยสอง คูณกับสอง ตรงนี้แทนที่ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็คือ square root ของสองนะครับ บวกกับ g prime สองนะครับเธอไปดูที่โจทย์กำหนดมาให้มีอะไรบ้างนะครับ แทนค่าลงไป ก็จะได้เป็น root สองคูณกับ f prime สองมีค่าเป็นสี่นะครับ แล้วก็บวกกับ f prime สองเป็นสี่นะครับ คูณกับหนึ่งส่วนด้วยสอง root สองนะครับ แล้วก็บวกกับ g prime สองมีค่าเป็นห้าโอเคไหมครับ อ๋อ โทษที โทษที โทษทีครับ ตรงนี้เป็น f สอง f สองของเรามีค่าเป็นลบสามโอเคนะครับ แล้วก็หาผลลัพธ์ออกมานะ ก็เอา root สองคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของเราจะกลายเป็นสี่นะครับ ก็จะได้เป็นสิบหก root สองนะครับ ลบด้วยสาม root สองนะครับ บวกกับยี่สิบนะครับ ทำตัวส่วนให้เป็นสี่นะครับ ทั้งหมดนี้ส่วนสี่โอเคไหมครับ อันนี้ก็เอาสี่คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ตรงนี้มีส่วนเป็นสี่แล้วก็ไม่ต้อง อันนี้ก็เอาสี่คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นสิบสาม root สองบวกยี่สิบส่วนสี่นะครับ เป็นสิบสาม root สองบวกกับยี่สิบทั้งหมดส่วนด้วยสี่นะครับ ถ้าเห็นว่าคิดเลขตรงไหนผิดแทนค่าผิดนักเรียนแก้ได้เลยนะครับ เอาแนวคิดเบื้องต้นก็คือ หนึ่ง จะต้องระวัง root x คูณ fx ตัวนี้มองว่าเป็นฟังก์ชันคูณกัน ใช้สูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ diff ตรง square root x ก็ระวังด้วยนะครับ มอง square root x ตัวนั้นเป็นเลขชี้กำลังคือหนึ่งส่วนสองนะครับข้อสาม ข้อสามเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันในลักษณะที่เป็นผลคูณนะครับ ก็จะมีตัวเศษตัวส่วน ก็ใช้สูตรอนุพันธ์ เอ่อ โทษทีครับ ผลหารนะครับ มีตัวเศษตัวส่วนนะครับ ก็ใช้สูตรล่าง diff บนลบบน diff ล่าง ส่วนด้วยพจน์ล่างกำลังสองนะครับ ก็จะได้ h prime x นะครับ เท่ากับพจน์ล่างก็คือ fx diff พจน์ด้านบนนะครับ ใส่ผลลัพธ์อนุพันธ์ลงไปเลยนะครับ โดยผลลัพธ์ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ อนุพันธ์ สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ได้เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกกับอนุพันธ์ gx นะครับ ผลลัพธ์ของการอนุพันธ์เขียนแทนด้วย g prime x อันนี้คือล่าง diff บนนะครับ ลบบนนะครับ ก็คือ x สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก gx diff พจน์ล่างเขียนแทนด้วย f prime x นะครับ ทั้งหมดนี้ส่วนด้วยพจน์ล่างยกกำลังสองก็คือ fx ยกกำลังสองโอเคนะครับ ล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนล่างกำลังสองเราต้องการหาค่า h prime สองว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็แทน x ด้วยสองลงไปนะครับ ก็จะได้เป็น f สองนะครับ สี่คูณสองเป็นแปด บวกกับ g prime สองนะครับ ลบด้วยสองกำลังสองได้สี่คูณสองเป็นแปด บวกกับ g สองนะครับ แล้วก็คูณกับ f prime สองทั้งหมดนี้ส่วนด้วย f สองทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็แทนค่าลงไปตามที่เขากำหนด โอเคนะครับ เดี๋ยวนักเรียนแทนเอง นะก็เรียบร้อยได้คำตอบแล้วนะครับ ส่วนข้อสามนะเอ่อข้อสี่นะครับ จะเห็นได้ว่าจะแตกต่างจากข้ออื่นก็ตรงที่ว่า โจทย์กำหนดค่า เอฟ สอง จี สอง มาให้นะครับ แต่ข้อนี้ให้หาว่า h prime หนึ่งได้อะไร และตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็คือเรามี fx ลบสามเอ้ย f ของ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ไม่ใช่ fx นะครับ แล้วก็มี g ของ x กำลังสองบวกหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้เราจะต้องมองว่า สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คือฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชัน หาได้แล้วไปแทนใน f แสดงว่า f คือเปลือก สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง คือไส้ เช่นเดียวกันนะครับ x กำลังสองบวกหนึ่ง เราหาค่าได้เท่าไหร่เราไปแทนในฟังก์ชัน g ดังนั้น x กำลังสองบวกหนึ่ง คือเปลือก แล้วก็ gx ก็คือไส้ นะครับ เออโทษที x กำลังสองบวกหนึ่ง คือไส้ g คือเปลือกนะครับ นะดังนั้นเราจะได้ว่า h prime x เท่ากับค่าคงตัวนะครับ ลบสามตัวนี้เราดึงได้นะครับ แต่คูณอยู่เฉพาะหน้าฟังก์ชัน g นะครับมาดูตัวนี้ก่อน diff f นะครับ โดยการเขียนแทนด้วย f prime แทนไส้ก็คือแทนด้วย สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ลงไปนะครับ คูณต่อด้วย diff ไส้ก็คือคูณด้วย อนุพันธ์ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นะครับ เทียบกับตัวแปร x อันนี้คือกลุ่มแรก นะครับ ลบด้วยกลุ่มที่สอง ดึง สาม ออกมา อนุพันธ์ g ของ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ ก็ diff g ก่อน แทนไส้ก็คือแทนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง นะครับ คูณด้วย diff ไส้นะครับ ก็คูณต่อด้วยอนุพันธ์ x กำลังสองบวกหนึ่ง นะครับ เทียบกับตัวแปร x นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น f prime ของ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นะครับ อนุพันธ์ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ผลลัพธ์ได้ สาม นะครับ ลบด้วย สาม คูณกับ g prime ของ x กำลังสองบวกหนึ่ง นะครับ อนุพันธ์ x กำลังสองบวกหนึ่ง ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ จัดรูป สาม คูณข้างหน้านะครับ ได้เป็น สาม คูณกับ f prime ของ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นะครับ ลบด้วย สาม คูณกับ สอง เอ็กซ์ นะครับ คูณกับ g prime ของ x กำลังสองบวกหนึ่ง นะครับ แต่เราต้องการหาค่า h prime หนึ่ง ว่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เราลองแทนค่า x ด้วย หนึ่ง ลงไปได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือ h prime x ดังนั้น h prime หนึ่ง ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น สาม คูณกับ f prime ของ สาม ลบหนึ่ง ลบด้วย สาม คูณกับ สอง คูณหนึ่ง ได้ สอง คูณกับ g prime ของ หนึ่ง กำลังสอง แล้วก็บวกหนึ่ง นะครับ หรือได้ค่าเป็น สาม คูณกับ f prime สอง ลบด้วย หก คูณกับ g prime สอง ซึ่งกำหนดมาให้แล้วว่า f prime สอง g prime สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ f prime สองมีค่าเป็นสี่ g prime สองมีค่าเป็นห้านะครับ ก็จะได้เป็นสามคูณสี่ลบด้วยหกคูณห้านะครับ ก็จะได้คำตอบแล้วก็เอาค่ามาแทนแค่นั้นเอง นะครับ ต่อไปแทนที่จะกำหนดว่า f prime สอง g prime สองได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยนะครับ นักเรียนอาจจะต้องเป็นคนตีความเองนะครับ เช่นอาจจะให้ความหมายในเชิงของเรขาคณิตมา และนักเรียนก็ตีความนะครับว่าไอตัว f prime g prime เนี่ยมันจะได้ออกมายังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะมีแบบฝึกหัดแล้วก็ตัวอย่างให้นักเรียนฝึกในตอนท้ายๆนะครับ มาดูตัวอย่างที่เก้านะครับ ตัวอย่างที่เก้านี้จะ ดูเฉพาะในส่วนที่เป็นเรื่องของฟังก์ชัน composite นะครับ ที่เราจะใช้กฎลูกโซ่นะครับ ในม สี่ เราเคยสร้างฟังก์ชัน fog gof มาแล้วนะครับ แต่เรามีเงื่อนไขในการสร้างอย่างไร นักเรียนพิจารณาจากอะไรเอ่ย ถ้าสมมติว่าเราต้องการสร้างฟังก์ชัน fog นะครับ สิ่งสิ่งที่นักเรียนจะต้องพิจารณาก็คือ range ของฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือฟังก์ชัน g intersect กับโดเมนของฟังก์ชันที่สองจะต้องไม่เป็นเซตว่างนะครับ เราถึงจะสามารถสร้าง fog ได้ แต่ถ้าจะสร้าง gof นักเรียนจะต้องพิจารณา range ของฟังก์ชันแรกคือ f intersect กับโดเมนของ g ต้องไม่ใช่เซตว่าง นะครับ นั่นก็คือจะต้องมีส่วนที่มันรับกัน มันถึงจะสามารถส่ง x นะครับ ไปยังค่า y ของอีก อีกอีกเซตหนึ่งได้นะครับ นั้นเวลานักเรียนทำก็พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของโดเมนด้วย แต่ตอนนี้ที่กำหนดมาเนี่ยนะครับ โดเมน range นะครับ หรือฟังก์ชันที่กำหนดมาจะมีลักษณะเป็นเศษส่วนเป็นพหุนามนะครับ โดยส่วนใหญ่โดเมนก็จะเป็นอะไรครับจำนวนจริงนะครับ โอเค ข้อนี้ให้นักเรียนหาว่า fog prime x ได้เท่ากับเท่าไหร่ มีวิธีการสองวิธีคือ เราอาจจะสร้าง fog ออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราจะสร้างนะครับ fog เราก็จะได้ว่าจาก fogx นะครับ ที่เราต้องการหาอนุพันธ์นะครับ fog ของเราเนี่ยก็คือ f ของ gx นะครับ เราสามารถพิจารณาเขียนเป็น f ของ gx นะครับ f ของ gx ก็คือนำ gx ตัวนี้นะครับ ไปแทนในฟังก์ชัน f ซึ่งนักเรียนก็จะพบว่าจะต้องแทนสองที่นะครับ แทนที่ x กำลังสี่กับแทนที่ตำแหน่งของ x กำลังสองด้วยนะครับ นั่นก็จะได้ว่าเป็น gx ทั้งหมดนี้ยกกำลังสี่ลบด้วยสองคูณกับ gx นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองแต่ gx คืออะไรก็เอามาแทนค่านะครับ ก็ได้เป็น x กำลังสองบวกห้า ทั้งหมดนี้ยกกำลังสี่ลบด้วยสองคูณกับ x กำลังสองบวกห้า ทั้งหมดยกกำลังสองนักเรียนจะทำวิธีนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หาอนุพันธ์ออกมานะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะใช้วิธีการหาอนุพันธ์แบบ composite function นะครับ นั้นขอลบตรงนี้นะครับ กระบวนการที่เราจะทำตอนนี้ก็คือเราจะหาอนุพันธ์ของ composite function f o g x นะครับ เราจะมองว่า gx คือไส้ fx ก็คือเปลือกนะครับ ดังนั้น diff เปลือกก็คือ diff f แทนไส้คือแทน gx ลงไป คูณต่อด้วย diff ไส้ก็คือคูณด้วย g prime x โอเคไหมครับ diff เปลือกแทนไส้คือ gx คูณต่อด้วย diff ไส้คือ g prime x นะครับ ดังนั้นเรามาหาว่า f prime x ของเราได้อะไรนะครับ จาก fx ที่กำหนดมา f f prime x ของเราก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสามลบด้วยอนุพันธ์ลบ สอง x กำลังสองก็สองคูณข้างหน้าได้เป็นสองคูณลบสองได้สี่นะครับ x กำลังจากสองเหลือเป็นกำลังหนึ่งอันนี้คือ f prime x นะครับ ได้เป็น สี่ x กำลังสามลบ สี่ x นะครับ ต่อไป g prime x จาก gx ที่กำหนดมานะครับ ก็จะได้ g prime x คืออนุพันธ์ x กำลังสองได้ สอง x อนุพันธ์บวกห้าได้ศูนย์นะครับ จากนั้นก็นำไปแทนค่านะครับ ดังนั้น f prime ของ gx เราก็แทน x ลงไปที่แทน gx ลงไปที่ x ของ f prime x ซึ่งมี สองตำแหน่งที่เราต้องแทนนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สี่ คูณกับ gx ทั้งหมดนี้ยกกำลัง สาม ลบด้วย สี่ คูณกับ gx อันนี้คือ f prime ของ gx ทั้งหมดนี้คูณกับ g prime x ซึ่งก็คืออะไรครับ สอง x แล้วก็แทนค่า gx ลงไปนะครับ ก็จะได้เป็น สี่ คูณกับ สี่ x กำลัง สาม นะครับ ลบด้วย สี่ x ทั้งหมดนี้ยกกำลัง สาม ลบด้วย สี่ คูณกับอะไรครับ gx นะครับ โอ้ย โทษทีครับ ต้องแทน gx นะครับ gx ของเราคือ x กำลังสองบวกห้านะครับ ทั้งหมดนั้นยกกำลังสามแล้วก็ลบด้วย สี่ คูณ gx ก็คือ x กำลังสองบวกห้านะครับ ทั้งหมดนี้คูณด้วย สอง x ก็จะได้ค่า fog prime x นะครับ โอเคนะ เหมือนคน คนสอนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> ด้วยเวลาที่ดึกแล้วอขอดูข้อสองนะครับ มี gof prime x นะครับ เช่นเดียวกันกับข้อหนึ่ง นักเรียนก็ลองเขียนออกมาก่อนว่าเราต้องหาอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชัน g นะครับ แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน f หาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร x เขียนลักษณะแบบนี้ก็หมายถึงว่าฟังก์ชัน f จะต้องเป็นฟังก์ชันแรกที่เราหาค่า x นะครับ จากนั้นก็ไปแทนในฟังก์ชัน g ดังนั้นเราจะมอง fx เป็นเปลือก gx เป็นไส้นะครับ ก็ diff เปลือกก็คือ diff g แทนไส้ก็คือแทน fx นะครับ คูณด้วย diff ไส้ก็คือคูณกับ f prime x นะครับทีนี้มาทดเลขหาค่า f prime x ก่อน F prime x ของเราจาก f(x) ที่เรามีนะครับ จัดเป็น x กำลังลบสองนะครับ ก็ลบสองคูณข้างหน้าจาก x กำลังลบสองลบอีกหนึ่งกลายเป็นลบสามนะครับ แล้วก็ดิฟ x กำลังสองได้เป็นสองคูณข้างหน้าจากกำลังสองเหลือเป็นกำลังหนึ่งนะครับ หรือได้เป็นลบสองส่วน x กำลังสามนะครับ บวก สองเอ็กซ์ อันนี้คือ f prime x นะครับ ต่อไป gx ของเราคือหนึ่งบวก x กำลังสามดังนั้นเราจะได้ว่า g prime x ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์บวกกับ สามเอ็กซ์ จากกำลังสามเหลือเป็นกำลังสองดังนั้น g prime x ก็คือ สามเอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ใครที่รู้ตัวว่ายังอนุพันธ์ไม่คล่องก็ดูในแบบฝึกหัดประกอบทำเยอะๆนะครับ โอเค g prime x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับสามคูณ x กำลังสองดังนั้น g prime fx นะครับ ก็จะได้เป็นสามคูณกับ fx ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองคูณกับ f prime x นะครับ แต่ fx ของเราคืออะไรแทนค่าลงไปนะครับ fx ของเราคือหนึ่งส่วน x กำลังสองบวก x กำลังสองทั้งหมดนี้กำลังสองคูณกับ f prime นะครับ ก็คือลบสองส่วน x กำลังสามนะครับ บวกด้วย สองเอ็กซ์ นะเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือนั้นก็เป็นแค่การจัดรูป โอเคไหมครับ อันนี้คือ gof prime x นะครับอ่าทีนี้ข้อหนึ่งข้อสองที่เราทำเนี่ยก็กำหนด fx gx มาให้นะครับ แต่ข้อสามไม่ได้กำหนดค่า fx gx เอ่อไม่ได้กำหนด fx แต่กำหนด f ของ สองเอ็กซ์ ลบสามนะครับ แต่ต้องการหาว่า f o g prime x ได้อะไรนะครับ ดังนั้นข้อนี้อาจจะใช้วิธีการจัดให้เหลือเป็น fx ก่อนนะครับ ความตั้งใจของการที่สร้างโจทย์ข้อนี้ขึ้นมาคืออยากให้นักเรียนทวนกลับไปที่เรื่องเดิมก็คือจากในเรื่องของการกำหนดฟังก์ชันในลักษณะที่เป็นกลุ่มของตัวแปรจะกำหนดให้เป็น fx นะครับ เราจะมีวิธีการจัดรูปยังไง วิธีการแรกก็คือบวกเข้าลบออกนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการกำหนดว่าจากที่เรามี f ของ สองเอ็กซ์ ลบสาม เราให้ทั้งหมดนี้นะครับ มองเป็นจำนวนหนึ่งจำนวนนะครับ สมมุติเรามองว่าให้เป็น a นะครับ ก็ให้ a เท่ากับ สองเอ็กซ์ ลบสาม นะครับ หรือได้ว่า x เท่ากับย้ายสามไปบวก a แล้วหารด้วยสอง ก็จะได้เท่ากับ x เหมือนแก้สมการหา x นะครับ ดังนั้นตอนนี้ที่เรามีอยู่นะครับ ตัวที่ขีดเส้นใต้ทั้งหมดของเราเนี่ยก็คือตัวแปร a ใช่ไหมครับ แต่ว่าฝั่งนี้ x ของเราคืออะไร คือ a บวกสามส่วนสอง ดังนั้นจากที่มีอยู่ก็จะได้เป็น fa นะครับ เท่ากับ a บวกสามส่วนสอง ทั้งหมดนี้กำลังสองแล้วลบด้วยห้านะครับ ยกกำลังสองทั้งเศษและส่วน ตัวส่วนได้สี่ อาจจะเขียนเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณข้างหน้า แล้วก็เป็น a บวกสาม ทั้งหมดกำลังสองลบห้า อย่างนั้นก็ได้ นี่คือค่า fa นะครับ ถ้าเราต้องการหา เอฟ เก้า ก็แทน a ด้วย เก้า ได้เลย เอฟ หก ก็แทน a ด้วย หก เอฟ บี ก็แทน a ด้วย b เอฟ วาย ก็แทน a ด้วย y เอฟ เค แทน a ด้วย k ดังนั้นถ้าเราจะหา เอฟ เอ็กซ์ ก็แค่เปลี่ยนนะครับ อย่าไปยึดติดกับตัวแปรว่า a ต้องสลับกับ x นะครับ ตามที่เราจัดรูปไว้ อันนี้ก็แค่ตัวแปรตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้า เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน สี่ นะครับ แล้วก็ x บวก สาม ทั้งหมดยกกำลัง สอง ลบด้วย ห้า นะครับ วิธีการที่ถูกต้องจริงๆของนักเรียนเวลาทำก็คือจะต้องใช้วิธีการบวกเข้าลบออกนะครับ ก็คือจัดให้ด้านขวามือเนี่ยอยู่ในรูปของ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม ให้ได้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวแปรตัวเดียวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นวิธีการจัดรูปนะครับ โดยอาศัยวิธีการมองกำหนดเป็นตัวแปรตัวใหม่นะครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวแปร x นะครับ โอเค ดังนั้นตอนนี้เรามี f x เรามี g x เรียบร้อย <coughs> โทษนะครับ ตอนนี้เราต้องการหาค่า f o g prime x เราจะต้องไปหาจากอะไรครับ อะไรเอ่ยที่เป็นเปลือกอะไรเอ่ยที่เป็นไส้ g ติด x นะครับ นั้น g เป็นไส้ f อยู่นอกสุดด้านขวาสุด ด้านซ้ายสุดหรือหน้าสุดก็คือเปลือกนะครับ ดิฟเปลือกก็คือ ดิฟ f แทนไส้ก็คือแทน gx นะครับ คูณต่อด้วยดิฟไส้ก็คือ g prime x นะครับ เราก็ไปหาว่า g prime x แล้วก็ fx ได้อะไรนะครับ มาทดเลขฝั่งนี้ เอ่อ fx ก่อนละกันนะครับ f prime x ของเราจากที่เราได้ fx ไว้นะครับ ก็สองคูณข้างหน้านะครับ ก็จะได้เป็น สอง ส่วน สี่ จากเดิมวงเล็บนี้กำลังสองเหลือเป็นกำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ดิฟค่าคงตัว ห้า ได้ศูนย์นะครับ นิดนึง ดิฟเปลือกด้วยนะครับ โอเค โทษนะครับ ขอตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าตัว fx ของเราที่เป็น หนึ่งส่วนสี่ คูณ x บวกสาม ทั้งหมดกำลังสองลบห้านะครับ เรามอง x บวกสาม ตัวนี้เป็นไส้กำลังสองตัวนี้เป็นเปลือก สองคูณข้างหน้าจากกำลังสองเหลือเป็นกำลังหนึ่ง แทนไส้ก็คือแทนด้วย x บวกสาม จากนั้นก็คูณด้วยดิฟไส้ก็คือดิฟ x บวกสาม เทียบกับตัวแปร x นะครับ แต่เนื่องจากลบห้าของเราเนี่ยนะครับ ลบอยู่กับฟังก์ชันกลุ่มแรก ดังนั้นไส้ตัวนี้คือไส้ของฟังก์ชันแรกไม่เกี่ยวกันนะครับ นักเรียนดิฟตรงนี้ให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาดิฟที่ลบห้าซึ่งได้เท่ากับศูนย์นะครับ โอเค หนึ่ง สอง ส่วนสี่ ตรงนั้นก็คือ หนึ่ง ส่วนสอง คูณกับ x บวกสาม แต่ว่าดิฟ x บวกสามนะครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งบวกศูนย์นะครับ หรือผลลัพธ์ได้หนึ่งโอเคนะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่า f prime x ก็คือ หนึ่ง ส่วนสอง คูณ x บวกสามนะครับ ส่วน g prime x นะครับ ตัวนั้นไม่ยากนะครับ g prime x ของเราอนุพันธ์ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ผลลัพธ์ก็จะได้เป็นสองบวกศูนย์ นะครับทีนี้เราจะไปหาค่า อนุพันธ์ fog ที่เราต้องการนะครับ นักเรียนก็เขียนย่อๆนิดนึงแล้วกันนะครับ ดังนั้น f prime ของ gx นะครับ เราก็จะเอา gx ไปแทนที่ x ใน f prime x นะครับ หรือได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับ gx บวกสามนะครับ แล้วก็คูณกับ g prime x ซึ่งก็คือได้สองไปหารกับหนึ่งส่วนสองนะครับ หรือคูณกับหนึ่งส่วนสองได้หนึ่งนั่นก็เหลือเป็น gx บวกสาม นะครับ โดย gx ของเราคืออะไรครับ ก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีบวกสามอีกตัวหนึ่งนั้นก็จะได้ f o g prime x ก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกสี่ นะครับ